2จิตวิทยามัดใจให้แฟนหลงนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูเกรซอยากจะเอามาแชร์ให้จากคอร์สออนไลน์นะคะว่าการที่เราจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขาหลงรักเราอะค่ะในระดับลึกเนี่ยค่ะมันต้องทำยังไงบ้างบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่คนที่ภาพลักษณ์ภายนอกดูดีอย่างเดียวอะไรเงี้ยบางทีมันก็ยังไม่สามารถที่จะยื้อคนคนหนึ่งไว้ได้นะคะอันนี้เป็นจิตวิทยาที่อยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำมากๆเลยนะคะอันแรกนะคุณต้องเป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอันเนี้ย ขอยกตัวอย่างสมมุติเราเป็นคนที่ชอบนะคะการจัดดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะเราชอบเราหลงไหลกับมันมากเลยแต่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยจัดไปทำไมวันๆมันไร้สาระมากเลยอะทำไมถึงไม่ทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยการที่ เขาจะเกิดแรงบันดาลใจนะคะก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนการจัดดอกไม้ที่เราชอบเนี่ยค่ะให้มันเป็นเงินให้ได้ให้มันมีชื่อเสียงให้ได้ให้มันมีรางวัลจากสิ่งนั้นให้ได้นะคะอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยคุณคือของจริงนะคุณทำมันได้จริงๆคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้จริงๆคือเกิดจากการที่เราทำสิ่งที่ชอบแต่มันเปลี่ยนเป็นเงินได้ด้วยนะคะแล้วก็เวลาเราทำสิ่งที่ชอบเนี่ย มันจะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยโอเคไหมมันจะต้องเป็นสิ่งที่ ดูแล้วมัน สังคมให้การยอมรับสังคมรู้สึกว่า คุณมาถูกทางแล้วอย่างเงี้ยนะคะครูว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยู่ด้วยกับคุณเนี่ยได้มากกว่าจริงไหมหรือคุณเป็นคนที่ชอบจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่กับธรรมชาติชอบอ่างเลี้ยงปลาชอบดูสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ลองเปลี่ยนสิ่งนี้มาเป็นเงินดูซิว่าเราสามารถทำเงินให้กับมันได้หรือเปล่าครูจะบอกให้นะเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนสิ่งที่ชอบนะคะเป็นเงินและมันสามารถทำให้คุณภาพชีวิตของคุณเนาะดีขึ้นนะคะหรือทำให้ ครอบครัวของคุณเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาอ่ะจะสยบกับคุณ เพราะเขาเห็นแล้วว่าเอ้ยคุณคือของจริงนึกออกไหมอันเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้เลยนอกจากคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาได้แล้วเนี่ยคุณสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยถูกไหมอันนี้ครูว่าเจ๋งนะต่อมานะคะอันที่สองก็คือจงเป็นคนที่แฟนหันมาหาคุณแล้วเขาเห็นแล้วเขายิ้มได้ อย่างเงี้ยอันนี้ครูว่ามันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่เราอาจจะมองข้ามนึกออกไหมหลายคนนะที่มีปัญหาความรักนะคะแฟนหันหน้ามาหาเราเนี่ยรู้สึกทุกข์ นึกออกปะรู้สึกแบบหดหู่ใจจังรู้สึกยิ้มไม่ออกเลยอะรู้สึกแบบทำไมมีปัญหาเยอะขนาดนี้ เนี่ยคือการที่เรามีเวลาในแต่ละวันนะคะไม่มีคุณภาพเลย เรามีเวลาทองคำอยู่แท้ๆที่ได้อยู่ด้วยกันแต่กลับปล่อยให้เวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นอ่ะมันเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจ นึกออกไหมอันนี้แสดงว่าเราบริหารความสัมพันธ์ไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นนะครูเกศอยากจะแนะนำว่า อารมณ์คือเรื่องที่คุณต้องบริหารจัดการตัวเอง นะคะแฟนหันมาหาเราเนี่ยต้องเห็นแล้วแบบยิ้มได้เห็นแล้วชื่นใจอ่ะอันนั้นอ่ะมันจะทำให้คนคนนึงเนี่ยอยากอยู่กับเราไปตลอดแต่ถ้าในทางกลับกันหันมาหาเราแล้วโอ้โห เห็นแล้วเครียดอ่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่รู้สึกว่าการอยู่กับเราเป็นเวลาที่มีคุณภาพหรือมีความสนุกมีความตื่นเต้นหรือท้าทายใดๆเลยนะคะคุณรู้ไหมว่าคู่รักเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันอย่างยืดยาวนะคะก็ต่อเมื่อเขาหันมาที่คุณแล้วมันรู้สึกสนุกไปด้วยรู้สึกเป็นแรงบันดาลใจให้เขารู้สึกว่าการอยู่กับคนคนนี้ มันไม่รู้จะไปหาที่ไหนได้แล้วอ่ะนั่นน่ะคือสิ่งที่เขาอยากจะอยู่ด้วยเก็ตไหมเพราะฉะนั้นนะสองจิตวิทยานี้นะคะครูเกตอยากให้พวกเรานำไปลงมือทำกับคู่รักของเราเพราะว่าในขณะที่เรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันนะครูว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราทั้งคู่นะคะจะต้องจับมือแล้วก็ร่วมทำด้วยกันมันจะทำให้คู่ชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ได้ไปแบบยาวๆมากๆเลย ครูเกตเปิดคอร์สไว้นะคะชื่อคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงนะคะคอร์สนี้ก็มีคนเข้ามาเรียนเยอะแล้วนะคะอยากจะให้พวกเรามาเอาความรู้กันซึ่งครูจะสอนจิตวิทยาเกือบทั้งหมดทั้งคอร์สเลยนะคะอยากจะให้พวกเราได้เข้ามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของมนุษย์นะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นผมบางภูเขาที่มันบังไว้ว่าอุ๊ยเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันสามารถไปทำให้อีกคนนึงอะ ประทับใจในตัวเราได้ด้วยเหรอมันไปสามารถทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่า มันอินขนาดที่แบบลืมไม่ลงได้ด้วยเหรอเนี่ยคุณต้องมาเอาจิตวิทยาแบบนี้ในการอยู่กับคู่รักนะคะไม่งั้นเนี่ยพลาดมากๆเลยนะคะอ่ะคอร์สนี้นะคะราคาเต็ม 8,900 นะคะตอนนี้ครูเกตจัดโปรให้สำหรับทุกคนที่อยู่ในช่องของครูเกตเพียง 1,390 โดยติดต่อแอดมินไปที่ช่องทางข้างล่างนี้นะคะบอกว่าได้รับโปรมาจาก คลิปนี้นะ คอร์สนี้จริงๆอ่ะ ครูสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำตัวให้ตัวเองมีค่าดุจดังทองคำด้วยนะซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนพลาดมาตั้งแต่เริ่มต้นความสัมพันธ์แต่ไม่เป็นไรเราสามารถแก้ไขได้นะคะเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันจะแย่ขนาดไหนเนี่ยคุณควรจะได้รู้ข้อมูลแบบนี้แล้วก็ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก คุณรู้ไหมส่วนใหญ่ปัญหาความรักเนี่ยมันเกิดจากการที่เราตั้งต้นไม่ถูกมาตั้งแต่แรก แล้วมันลามมาจนถึงแบบ อยู่ด้วยกันมานานแสนนานแล้วมันไม่เกิดการ สร้างความเคารพซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เราได้เจอกันหรือพูดคุยกันตอนแรกๆเราเจอกันเราอะไรก็ได้ไงเราโอเคหมด แต่พออยู่ไปอยู่ไปมันไม่ใช่อะไรก็ได้มันจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาท้าทายคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคอร์สนี้ครูจะบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มต้นเราต้องติดกระดุมเม็ดแรกกับความสัมพันธ์ยังไงเพื่อให้ตัวคุณนะคะอยู่เหนือทุกๆความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะได้จิตวิทยาในการมัดใจคู่รักคู่ชีวิตก็สามารถมาเรียนคอร์สนี้ได้เหมือนกันนะคะทั้งคนที่อยู่ในสถานะของสามีหรือสถานะที่เป็นภรรยาอยู่ตอนนี้แล้วเริ่มรู้สึกว่าความรักจืดจางนะคะก็สามารถมาเรียนคอร์สนี้ได้นะคะโอเคเจอกันในคอร์สออนไลน์ค่ะ